สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Autospinn Channel นะครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับโค Autospinn นะครับตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศงานเปิดตัวนะครับ Honda Mobilio โฉม Minor Change นะครับซึ่งมี สาม รุ่นย่อยให้เลือกนะครับทั้ง เอส วี นะครับและ อาร์ เอส นะครับโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราคา หกแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับรุ่น S นะครับผมแล้วก็รุ่น V นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและรุ่นท็อปของเรานะครับ อาร์ เอส นะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับจัดเต็มเลยนะครับเพิ่มเติมความสปอร์ตนะครับโดยภายนอกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งกระจังหน้านะครับชุดโคมไฟหน้านะครับผมแล้วก็กันชนหน้าเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยทางด้านภายในนะครับคอนโซลนะครับก็ปรับปรุงเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับให้สปอร์ตนะครับและหรูหราน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนด้านหลังนะครับมีการเปลี่ยนแปลงให้สวยงามเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับโดยภายในจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมในส่วนของภายในนะครับ Honda Mobilio โฉม Minor Change ตัวนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งแผงคอนโซลใหม่เลยนะครับมาตรวัดใหม่เช่นเดียวกันนะครับผมจอทัชสกรีนขนาด หกจุด หนึ่ง นิ้วนะครับผมแล้วก็ระบบปรับอากาศต่างๆนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อป นะครับผม อาร์ เอส นะครับก็จัดเต็มทั้งออปชันต่างๆนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบ สาม ก้าน มัลติฟังก์ชัน สาม ก้านนะครับแล้วก็แผงประตูคันเกียร์ต่างๆก็ยังเหมือนเดิมซึ่งรายละเอียดหลักๆนะครับก็คือจะเป็นชุดมาตรวัดต่างๆนะครับที่เป็นแบบเรืองแสงให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นเหมือนรถยนต์ Honda ในยุคปัจจุบันนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์อย่างนี้นะครับในส่วนของเบาะก็เรียกได้ว่ายังสะดวกสบายเหมือนเดิมนะครับสำหรับรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งคันนี้นะครับโดย Honda Mobilio นะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นรุ่นสองแถวห้าที่นั่งนะครับแล้วก็ใครต้องการสามแถวนะครับจะต้องเป็นตัวกลางขึ้นไปนะครับเป็นแบบสามแถวเจ็ดที่นั่งก็เลือกตามที่ต้องการกันเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับหรือท่านผู้ชมที่ต้องการใช้งานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันว่าจะจุได้ขนาดไหน มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับ Honda Mobilio โฉม Minor Change ตัวนี้นะครับอ่ะมีการเพิ่มนะครับสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับก็มีตา อาร์ เอส เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับยังเป็นไฟท้ายลักษณะเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มเติมคิ้วโครเมียมนะครับแล้วก็แผงพลาสติกสีดำซึ่งเรียกได้ว่าตัดกับตัวถังสีขาวนะสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยแล้วก็ห้องบรรจุสัมภาระนะครับเป็นอย่างไรนะครับผมพาไปดูกันนี่เปิดมาง่ายๆนี่นะครับคันนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับเป็นเบาะสามแถวนะครับซึ่งสามารถพับได้นะครับเพิ่มช่องเก็บสัมภาระนะครับนี่ผมพาไปดู
สามระดับ
โดยรวมก็โปร่งครับเพราะว่า นี่ครับโดยรวมนะครับสามารถขนย้ายทั้งจักรยานนะครับหรือว่าสิ่งของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับหรือว่า ครอบครัวที่เพิ่งเริ่มมีลูกนะครับก็น่าจะตอบโจทย์นะครับการเก็บสัมภาระต่างๆนะครับกับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าก็ น่าจะไหวนะเขาว่ามีเรี่ยวแรงเหลือๆอยู่แล้วแหละนะครับระหว่างขนย้ายก็น่าจะสามารถพาไปได้ทุกที่ โดยรวมถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับรถยนต์อเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับสำหรับ Mobilio โฉม Minor Change รุ่นนี้ครับผมเช่นเคยนะครับ ฝากร้านกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้สปิน ดอท คอม นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ autospin dot fans นะครับแล้วก็ที่ชมอยู่ตรงนี้นะครับ Autospinn Channel นะครับแล้วก็ Instagram นะครับ autospin underscore ig Twitter นะครับ at sign autospin ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ช Autospinn ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ เดี๋ยวจะไปเดินดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ Mobilio คันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ